สบายดีสบายดีบัดสุขุสุคนนะจ๊ะพี่น้องจ้าสบายดีตอนค่ำ <coughs> ยายรุ่นทั้งก็มาแต่หาเห็ดพี่น้องเห็ดปวกออกหลาย
สบายดีพี่น้อ ง
มาดักสู้
เก็บเฮ็ดผู้เดียวไปบอกบ่ไปน้ำนะ
ได้เยอะอืม มาเบิ่งดูฮะ
ไล่ชนะมาบลอน
ป้า
อืม
ยายรุ่นจะไปเก็บได้ใส่นี่นะ
เห็ดมันจู
ล่างมาข้างแน่อืมพี่น้องมีดอก
ม
เจ้าได้ลายอยู่
จุ่มๆปาดเครื่องกระตา
เด้หมู่นี่ ในก้นพายกินโกวะสุด
อื
แล้วเขาบอกว่าให้ลงทางมาเพียงโอ้ย
ม เพิ่นไปผู้เดียวมานพี่น้องจ้า
เอ๊ะ
สบายดี
เสียดายเฮาบ่ได้ไปเนาะเมย
โตบ่ไป
มาก่อน
ไปแล้วไปนั่งซึ่งข้างทางแล้วไปบลอด
มื้ออื่นไปแต่เช้ายาย มื้ออื่นไปแต่เช้าเนาะ
ย่างเข้าไปแล้วก็เห็นในข้างของเพื่อนเขาในรถแล้วก็
ค่อยสิได้นอนหน้าอีกแล้วนี่
โทรหาอีเมย
มื้ออื่นเช้า ไปแต่เช้าปาดเค้รื่องกระตามีแต่ดอกจุ่มๆเข้าไปเยื่องนั่น
โอ ยเขาเอาเบิดแล้ว ตามมันจะนี่ค่ะ
พี่น้อง
เขาไปเยี่ยมแต่ตีสาม
เขาไปเยื่องนั่นตั้งแต่ตีสองตีสามมันสิทันเขาบ่บาทนี่เพนว่าเฮ็ดปวก
เอาอีมันนี่คือบอกเข้าฟ้า
เขาเจ้าขายอยู่บ้านสะลอยนะโลละร้อยบาทพี่น้อง
แม่ลูกมันไปใช้มันจะมาตาส่งมา
สะลอยว่าถูกที่สุดเลยได้นี่เพอมันออกหลาย
น้อยไล่อีมะลิก็อีย่อไปนะ
อืมสะอ่อนเด้ จะเก็บเบิ่งเด้เนาะเมยสิพอนสามหอบโลด
เมื่อไหร่ได้มีนะเอาเนาะ
ซื้อข้าวเก็บแต่มันเป็นหมู
เพิ่นไปหา
โอ้ยกี่จุ่มเลยเนาะ
ไปอันนั้นแม่เบิ่งได้จนเครื่องกระต้าแม่เสียดายเด้
ฮะฮะ
คุณยายมาเฮ็ดหยังอีแล้วนี่นะ
สบายดีหาคน
โอ้ยอาบน้ำแล้วมาผัดมาตักพุ่น คุณยายไปอยู่เบิดมื้อปะไปล้างเฮ็ดสะอ่อนเด้เนาะ
เข้าไปเลย มาทันหอดใจสำกลับมา
มันออกทั่วที่ ไปล้างอยู่เทียงยายรุ่น
โอเคเขียว
เอาเท่าจอเจ้าก็มานำบ่
เอาถือจอกเล่นไล่นะ
จอกยังอะนะ
สบายดีป่ะลุง
พี่
โพดโพว่ากินพี่น้องไว้สลอยซื้อสี่ตุกเป๊ปซี่นะบ่ได้ฮอดคำสี่ตุกร้อยบาทมักจะใส่
ขวดละเท่าไหร่
ขึ้นขึ้นขวดละสหาบาทเถอะ
ฮะ
อืมโพดโพว่าเฮ็ดสบายดีขอบใจพี่น้องจ้า
เออ
ปาดทำ
โอ้ยไปเที่ยวสบายดี
พี่น้อง
เฮ็ดเดี๋ยวเออมีเดียว
สะอ่อนบ่อืม
ปอดปลาลุนนะ
อันนี้มันบ่ทันได้พ่นเลยพี่น้อง
มันบ่ได้พ้น
เราคุดเอา
นี่
ลูก โอ้ย อันนี้แห้งขวดแล้วเป็นน้ำ
มันแบบ แบบว่ามือเฮาอันงุมไปเลยมันแบบ มันยาๆหั่นน่ะ
ขวดไปตองแล้วมันก็
บ่แม่นมันเสียบมือ
นี่
เนาะมันบ่ทันได้พ่นซ้ำอันนี้
มันเสียบมือ
ไปเก็บนำเด้
เออ มาเอ้ย
เอาขูดขูดเทศกาลเห็ดปวก พี่น้องจ้าบาดนี้เช้าเฮ็ดละโงกเช้าออกแล้วก็เห็ดปวกต่อ
อืมเมื่อนี้บ่เดือนนี้เอ้ยลืม
ว้าโธ่ เขาก็ได้มื้อนี้แหละลาแท้ลายว่า
อุ้ยเขาเอาตัวไรมือแล้วเขาบอกไปโอ้ยเป็นบ้าไปหาแต่เอ็ดละโงกน่ะไปเบิ่งในเขาเอามุ่นบ่แหละ
แม่นบ่ เนาะ ของข้าเจ้าแล้วไปเยืองเนาะพี่น้อง
หัวเพิ่นมันก็ฮู้จักนี่
อยากเก็บเด้
โลละร้อยนะโอ้ย
โลละร้อยพี่น้อง
ป้า
โลห้าสิบบาทนี่เนาะ
ถือสร้อยว่ะ
แต่กินนะทรงร้อยสามร้อยสี่ร้อยเนาะ
จักนางขวดมือกูเพิ่งก็ได้เนาะ
พอมันออกลายแล้ว
โลละสี่ร้อยบ่
ขูดขูดปุ๊พี่น้องดอกบักใหญ่ถ้ามันดันพ่นอันนี้บ่ทันได้พ่นดินอันพ่นดินแล้วมันสิใหญ่แล้วนี่เห็ดปวก
ปาดคอมัน โพดโพ
เห็ดปวกหยังก็อันยายเขาเอิ้น
เห็ดปวกเป็ด
โอ้ยจะว่าเฮ็ดปวกใหญ่หั่นแหละ
โอ้ยเฮ็ดปวกเตี้ย
เห็ดปวกใหญ่เนาะ
เห็ดปวกเตี้ย
เห็ดปวกเตี้ย
ภาษาบรรณวะเขาเฮ็ดปวกเต้
ขูดช่อยหน่อยติ
ตายเอาหัว
เห็ดตาบ
เพิ่นเก็บผู้เดียวเพิ่นพี่น้อง
ขึ้นมายังบ่ได้เอาอันนี้
เออเฮ็ดตาบเฮ็ดตาบนห้องเฮ็ดปวก
จ้า
เนาะ
ยายลุนกลับจากหาเห็ดอื้อดอกหอมๆหวาน
เห็ดไทยเขาห้องเห็ดหยัง
มื้อเช้าน่ะบ่ไป
หวานๆนี่
ไอ้ร้อยบรรณวะนะข้องเฮ็ดปวกเฮ็ดตาเป็นตาเป็นเฮ็ดปวก
ถ้าแม่นไปเช้านี่นะโอ้ย
มันบ่ทันพ้นบ่เห็น
ไปมื้อเช้านี่แห้งบ่เห็น
คันบ่ดูเขี่ยบ่ได้พี่น้องเฮ็ดอันนี้นะ
โอ้ยขี้ข้านเห็นไม่ตองไม่ตอง
มันใบตอง
หก
ยายรุ่นน่ะ
บ่
ไป
มื้ออื่น
แม่น
น้ำเหล้า
สะลอยสิหอยก้นยายรุ่นเพราะว่า
ตะรุ่นนะ
ยายรุ่นน่ะเป็นคนที่ฮู้อันบ่อนเฮ็ดปวกออก
อือ
ยามก้อนขี้เก่าบ่
ไปทางใดก็ได้น้ำเหล้า
แม่นคันเอาไปบ่ฮู้บ่อนมันบ่ได้เด้เนี่ย
ไปแต่บ่อนมันเคยออกหั้นแหล้วบ่อนบ่เคยออกพาชิดูเขียนเนาะเขาเอาเบิดคู่หม่องบ่อนเคยออกนั่น เขาเอาเบิ
เขาเจ้า
เขา
ดเร็ว
ผู้หาขายเขาเจ้าไปเยือง
ประจำ
โอ
แต่เด็กๆยาม้กลางเว้นเขาเจ้าก็กิน
ย
ไป
ข้าวเช้าแล้วแม่นไปเบิดมื้อเลย
เขาหาสามมือแล้วสี่มือแล้วเขาเอาเฮ็ดนะ
บ่ทันเขาเจ้า มื้อหนึ่งเท่าใด ลบพ่อจังว่าแดดอ้าวจังเนาะ
อือฮึ
เฮ็ดปวกพี่น้องจ้าเบิดเทศกาลเฮ็ดละโงกก็เฮ็ดปวกออกบาดนี้
บ่หยุดเมื่อยนะน่าจะบ่ไปเช้านี่
บ่ได้หยุดหย่อน
อำมาลาเอิ้นบ่บ่บ่ว่าเขาทันมาช่วย
ก็ว่าสิไปหาหน่อไม้มื้ออื่นไปหาเฮ็ดอีกแล้วนี่เนาะ
เมื่อยนะ
เอามาลามันยืนเบิ่ง
โอ้มันจะได้บ่หาเฮ็ดเนี่ย
ได้ยาย
เขาเก็บมุ่นบ่ได้หลายแต่ละหม้อง
เงาน้ำตาคือไหล
เรือเขาเอา
หมายถึงว่ามันแบบมันออกทั่วที่พะนะยาย
ไปแบบ
อันเขาเก็บลายมือเลยนะ
เพิ่นไปตั้งแต่บ่ายจนค่ำพี่น้องจังมา
แต่อันนี้มันออกลามลงไปเนี่ย
อืม
มันออกไปไหม
สิเอาไปบ่พออีหยังสำกลับมา
สะอ่อนได้มีแต่กำลังแบบเป็นน้ำหั้นนะเนาะ
แช่ใส่น้ำรถน้ำมันจัง
กำลังแบบเป็นน้ำเป็นน้ำ
ปาดคามัน
เปื่อยหน่อย
ไอ้ร้อย
อันนั้นมาใส่แล้วน้องกระซะใส่กระซ้ำนะ
นี่ลูกปล่อยมันก็เป็นอะไรตึกโหลดเสียบ
อ้ากระซ้ำแม่อยู่ตาราง
เด่นเหรอ
มือ
เอาเกลือใส่พร้อมมันจังล้างง่าย
อาจารย์เราเยื่นชามใหญ่แม่ลูกข่างพุ้ยผู้ไว้ได้ผู้ผู้ผู้
ไปเอาซ้ำใหญ่ไปหามัน
มามาเคี่ยวขูด
ไปล่างไปลูกไป ไปแช่น้ำให้มัน
ปิ้งหรือว่า
มา
เปื่อย
ผัดเนาะพี่น้องแซ่บ
ทางนี้ครับ มาทางนี้
ถ้าปิ้งแบบเป็นดอกค่ะเนาะเลยหยำกรุบกรุบกรุบมันหวาน
อีวันไปใส่หน่อย
ไปซ้อน
ไปสอน
ชอดยังอีก
สอนหวก
ส่วนหมวกชิว
ไปกับผู้ใด
ไปกับอัมบรา เออ
ผัดเนาะ
ไปไป
ป
ผัด
เงินให้แม่ไป
า
ก็แซ่บใส่น้ำมัน
ลูกไป
ดขามัน
หอย ปิ้งหรือว่านึ่งจ้ำแจ่วอื้อคันว่าแกงนี่บ่อยาก
หาอยากหนึ่ง หนึ่ง
เนาะ
หนึ่งจำเจียว
หยำมันสิหวานหยำกรุบกรุบกรุบอะนะ
บอมันแสบ แล้วก็พัดอืมอยากซองแนวนี้เฮานะ
เอามึงห้ามบ่เล่นน้ำเย็นกูตั้งจอกนะ
เด้ดิ
ใส่นะ
เพิ่นไปต่อผู้เดียวเพิ่นที่แรกไปกับน้องเมย
แม่งเลย โอ้ย ไปบ่รอดน้องเมื่อนะไปนั่งชึ่งข้างทางนะ
กับ หัวหน้า
เฮามันยามมื้อแลงมันอ้าวเนาะ
เอาไปได้จอกเล็กมาใส่นะ
มันร้อนมันก็เมื่อย
บักฮัมมันกินน้ำเป๊ปซี่ไล่คือจะออกแลนนำ
คันว่าพ่อเฮ็ดนะพี่น้องทางแดดสิบ่ได้ก็บ่เมื่อย
มาเถิดยืนชามให้แน่
ขูดขูด
ป้าปะรุนเจ้าคือบ่โทรมาอีกค่ะ
คนอยู่ในเทียงเขานะ
ข้อยอยากเก็บเด้เนาะ
ว่านู่น
กูน่ะนั่งบังโพนอยู่กูยันเขาเลยเห็นกบกูก็ปวดไว้ กูก้มลงห้อง
กบหรือกุ๊ก
พอดีเขาจะเจ้าสิมาเก็บนำเนาะ
กูว่าเขาถ่ายมันใหญ่เขาเก็บแล้วเห็นมันอันนี้มันเป็นน้ำเลาะห้อง
คันมันใหญ่นี่สิขอยว่าคือสิดอกแบบเต็มกระตาอยู่ดอกคันมันใหญ่นะ
เอาเสียมเขี่ยแล้วมันหักจะเห็นมันบ่พ้นช้ำนะเขี่ยแล้วมันหักดอกจะเห็น
เพิ่นเอาหั้นนะถ้าเขาเจ้าหาขายเอาทั้งขี้ทั้งหาเก่ง
เนาะเขาอยากให้
เขาเอายังว่าเอาแต่อันนั้นมัน
โลละร้อยแล้ว
ปลาขะใหญ่นี่เขาว่าเต็มกระตานี่ยาย
โอ้ยเออ แม่นแล้วคำบาน
ดอกตุ้ยๆขา
อันนี
นานาอีล่า
ใหญ่ๆ
้
นะคิดดินชายนี่นะ
ปลา
เห็ดปวกหรือ
คุดนะ
ลุน
ว่าเห็ดโคนพี่น้องจ้าโลละร้อยบาท
มาพี่ลูกมา มามันฮอดได้ไหม
มาซื้อเด้อมาซื้อบ้านสะลอยเด้อ
งัวแม่ก็ยังบ่ได้กินข้าวในลุงแซงก็บ่ขึ้นมาเอา
บ้านสะลอยอยู่บ้านน้องหอยปากเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องจ้า
ข้าวเฮ็ดอะไรมึก
เขาเขาเจ้าหาขายอยู่
โตเองฮะก็บ่จักบ่
โลละร้อยบาทถือแค่สะลอย
ไปหาแต่เฮ็ดละ
คือตอนนี้กำลัง
โอ้ยมื้ออื่นไปสาธุขอให้มันมานเด้อยังทันได้ไปซ้ำ
แม่นเด้เนาะเบิ่งบ่อนเขาเก็บแล้วว่าสิบ่ได้กินบ่ได้ว่า
มื้ออื่นจะไปทางไหนยาย
จัก
จาก
จากว่ะมื้อแลงเขาเจ้าสิไปเยื่องให้เว้า
เจ้าก็ไป
แต่ตีสาม
ก็อีพ่ออีแม่ไปใช่ปะ
ใครเป็นยังของบ่งพระเนี่ยไก่อะ
อย่าลงเลย
มันโหโอ้ยสิลงไปใจเนาะมันไปตามห้องหัวบงนะ
คันบ่เสียวเด้อ
โอ้ย
ขูดขูดเมยค่ำแล้วจะเฮ็ดเมนูหยังกิน
เอาถอกแค่มันจะเปื่อย มันมันเปียกเลยเด้
เห็ดที่สลอยมักที่สุดก็คือเห็ดปวกกับเห็ดละโงก
เห็ดปวกเรามักแต่เห็ดปวก
แซ่บเห็ดละโงกอะนึ่งสลอยมักนึ่งจ้ำแจ่ว
บ่แซ่บเห็ดปวกนึ่งจ้ำแจ่วเห็นอะไรก็แซ่บเห็ดปวกนะฮักบ่
ผัดก็แซ่บเนาะ
อื้อ
เห็ดอันอื่นคันเรามาผัดแล้วมันบ่แซ่บเลย
คันเห็ดดอกบานน่ะเอาไปผัดเอื้อยเห็ดปวกนะแซ่บเลยผัดจุมันก็บ่ค่อยแซ่บปานใด
อืมเทศกาลเห็ดเห็ด
เอาไก่กูไปทำกินข้าวเลยนะ
เห็ดละโงกเช้าออกเฮ็ดว่าปีศาจออกมาออกเห็ดปวกต่อพี่น้องจ๋า
เอาทอกลงมันจะเปื่อยหน่อย
ถอกลงพี่ละ
มันสบายเขาลูกลืมๆเลย
อืมบ่ได้แม่นน้อยๆเด้นี่ พอมันดอกน้อยเนาะ
เอาข้าวลงให้งัว
สลอยเบิ่งใกล้ๆเลย นี่ อืมมันดอกน้อยเบิ่งคือน้อยเนาะบ่น้อยเด้อนี่ขูดเพื่อสิแล้ว
น้อยคันบ่เอาพยันเขาเอาเอา
โอ้ยเขาเจ้าแฮ่งไปก้นหายายลุน
เขาสิปลามันใหญ่เพิ่นมันไก่เนาะสิ
อย่ามาพี่เมยให้ป้านั่ง
เขาเยื่องก็คืนเขาก็เอาเบิดแหละ
ให้มันขึ้นเขาเจ้าไปยัง
อืมเจ็บอยู่
เจ้าก้นหาคันเฮาไปหาผัดเขี่ยหาเนาะเขี่ยหามันสิสู่ก้นหาได้จั่งใดเนาะพี่น้อง
บ่พ้นได้หลายขาขาคือเขาคูดหานบ่ได้พ้นเขาก็คูดแหละ
ค่ะค่ะคือพี่
ความยาวคือ
ค่ะคือ อันนี้นะ
มื้ออื่นคอยว่าครูเฟสบ่ได้อยู่แล้วเมย
ขอหนึ่ง บ่อยู่แท้
เขาสิไปแต่เด้อครูเฟสชิมังคนใส่น่ะมักสิเด้อหาเฮ็ด
จ้างเขาก็ไปกับพ่อเขา
ปะแล้วว่ายันบ่ได้ไปมื้ออื่น
เขาไปกับพ่อก็เหมือนกัน
คันแม่เขาบ่ไปเขาก็ไปกับพ่อเขาเด้อพี่น้อง
เขาก็ได้ใบเช่า
ฉันก็ไปกับหัวหน้า
ที่อัดบอดี้เท่าเขาหรือไง
อ้าว
อ้าว
ร้องเพลงมาอีก
มามามาล้างเฮ็ดมาจ้อยมา
จอย
แล้ว
มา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 ช่วยกันจะแล้วไวๆบ่ได้แม่นของหนอเด้อค่ะมืดตื่นตา
บอกวิโรเถิด
มาเหียนมาตะกี้ปะรุน เรามาของเหียน
ไปไปไปเขากินอยู่คอกถูก
ค่ำแล้วว่าสิไปเป้า
เออลืมเลยเฮากะ
โอ้ย
อันที่เขาบ้านกระเป๋าเลย
เนาะ
เขาเคยอยู่ได้ไปเป่าเป็นอันนี้แหละ
หอมเด้จ้อยเฮ็ดเฮ็ด
โอ้ยทำเบ้ยเอาบ่วงมาขูดไปเก่ง
กระบวง
หยำแบบกรุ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 บเหมือนมันหวานหวาน
เฮามากินเห็ดปวก
เอาไปนึ่ง
แซ่บเนาะ
แซ่บ นึ่งกับผัดนี่เราว่าดอกบานนั่นแหละสิแซ่
เอ้ยลอยเฮามัก
พัดเนาะ
บกว่า
เห็ดปวก
อืม
ห้าตัวยาวๆ
โอ้โฮเบิ่งตัวเองเตี้ยๆหนึ่งอื้อ
เขาอยากยาว
อยากยาว
แกอยากเตี้ยได้ไหมเขาอยากเตี้ย
เอา
คู่คือ
น้ำข้นออกมาเลยอีบลีมันจะกินน้ำปูอีกเขาของเขาเดี๋ยวนี้
เหนียวก็รุน
เขาก็ให้กินแน่
งัวเราแต่ละตัวน่ะมะลิ
อีเบอรี่บ่
มันออกลายเลยนี่
อีเบอรี่อันนี้
จังว่าได้นี่พอเขาเจ้าหาขายทั้งหาขายทั้งเยืองบ่ได้อันบ่ได้อยู่
เบอร์รี่
พวกบ่หลับบ่นอนน่ะนะเนาะมึงเยืองเบิดมื้อเบิดคืน
มื้อนี้ไปก็เห็นเขาอิงนก
แม่นถอกลงพี่น้องจ้าบัดนี้
เขามันหลายคน
มันถือกรุ๊ปเลยนะ
เพราะว่ายายรุ่นน่ะเพิ่นล้างน้ำห้องมาแล้ว
ของเขาก็สี่
นี่
ใส่เกลือแล้วก็
เลย
กำลังซ้ำนี่
สิขูดค่าน้ำมันจังล้างง่ายพูพี่น้องบ่กหลายหนึงอื้อ
มาห้ามมันลดลงสองดอกบักใหญ่นี่ฮะ
แม่นบ่
ลงเอาไปจ่อยซ้ำนี่
นี่แม่นบ่มันหล่นใส่กระซามนะ
เด่น นี่ตารางนะลงเอาไปค่ะ
ไปอย่างมันนะ
เบิ่งตาแป๊บโอ้เพื่อสิหาได้เด้อ
เอาอีกแล้ ว
สองดอกหนึ่ง
มันเราจะลงเอาก็ได้ค่ะเพิ่นล้างน้ำห้องมาแล้วมันล้างง่ายอืม
มันขี่ทรายเห็นไหม
หักปะ
สะอ่อนคือสิม่วนเนาะยายเก็บผู้เดียว
เห็นเด่น
แบบคือสิฮักแบบกุ้ยกุ้ยสิเนาะอุดอุดอุด
มันบ่ได้พ่นคุดหาในนางสิแหลนเห็นมันแตะคือเอิบตับอีดนี่
คักอะไร เออได้จักหมู่
อย่าไปดูฮัม
มันขี่ทราย
นี่นะ
อย่าไปดู
จะได้จักหมู่
มึงจะไปยังเขากระชัน
ตัวเขาบ่เก็บน้ำหมูดีเอาแล้วตัวน้อยๆนี่นะจะหันนั้น
ปาด
บ่ตัวเองเคยเก็บนะ
ปลาด้วย
ท่านได้พ่อนะ
มันเหลือแล้ว
ปลา
หมู่เดียวกับ
ย่อม
ด้วย
พี่น้อง
โอ้
เต็มกระต้าแล้วไอ้มันดอกน้อยซื่อๆเนี่ย
เขาเก็บหมดแล้วแต่ละหม่องนั่นแล้วก็มันเหลือเขาบ่อนละจุ่มซองจุ่ม
เออ
อืมเอาไปนะ
พ่อ
มันเหลือเก็บเข้าซะเลย
ในหน้ามึงกกน้ำเกี้ยงแน่แคมเทียงอีน้อยนั่นนะ
อืม
เขาเก็บแล้วแล้วก็เคลียร์ไม่ต้องแล้วในช่องจุ้มเพิ่นเอาบ่เบิดแล้วเข้าไปในถ้ากกม่วงซี่น่ะก็ได้สามจุ้ม
มันหักกระโพดเลย มันหักกระโพดอย่าลิ้นเบิ้งเบิ้ง
เคลียร์ไม่ต้องหัวข้าวหู
เวียนบ่ยายลิน
เขาเอาเบิดแถวในน่ะ
อู้ สะอ่อนนี่เนาะ
ขอบ่บ่ไปหาเฮ็ดหาตายแต่เฮ็ดละงุ
พากันไปหาแต่เฮ็ดละโงกพี่น้องเอ้ยสามสี่มื้อสอด
เขาก็ยังว่าเฮ็ดปวกออก
คงไปแล้วมันบ่ได้เนาะก็สิบ่หาเอาเด้เฮาไปหาเฮ็ดละโงกเฮ็ดนี่เพราะว่า อาศัยแบบเก็บไปเรื่อยๆมันม่วนดี
ซุ่มนะเขาเอาแต่คืนเขาไปยังมันขนุนนะเอาแต่แถวข้างสวนตะแอนนั่นดิเขาไปชวนตะแอนก็เห็นโลดได้เดี๋ยวนี้ในขางเพื่องแล้วเหงาดู
เคาะ
คันว่าเฮ็ดออกแล้วม่วน พี่น้องเอ้ยอยากไปหา แต่แบบ
แต่มันหายากเฮ็ดอันนี้
เวลามา
มัน
นะ
แม่นหายาก
ล่าง
มันบ่เห็นมันคันบ่เขี่ยมันเห็น
ม่วนตอนเก็บเมื่อยตอนล้างพี่น้อง
หลังนั้นแหละ
หลายหลายไม่เท่า
ลูกเรานั่นบ่ได้รับไปนอนเข้ามาอยู่คุมื้อกูเห็นเขาหิวขึ้นมาลัดทงเขานะ
อืม อาจจะไปยังไง
สิแม่นเขาแล้วเก็บสายห้องอันนี้นะ
แปลก
ห้องก้นผายเขาลงเลยนะ
ๆแต่ดอกอ้วนๆอืมหอมเลยหยำคือสิหวานเนาะ
นี่แต่ป้าเต้าก้นน้องเขาลงนี่เฮ็ดนั่นเขาเขี่ยน่ะแปนเบิดแล้ว
น้องนี่ปลาลุน
ของเฮาบ่เข้าป่า
เอาแต่ไปป่าไก่บ่ช่วงก็โอ้
ไปแต่ไปขี่รถไปสิได้สิยา
เปลืองน้ำมันรถอีกพร้อมเนาะอื้อ
ทำทำอย่าลิ ล้างดีลูก
ลูกไอ้ลูก
ใส่ละเกลือนี่
เอาไว้ลูก
ไอซิมอนน่ะไปตอนนั้นขึ้นมาแต่แก้พุ่นอาบน้ำนะบ่
ได้เยอะ
มาห้ามขี่รถไปนะแล้วเขาไปกับพ่อเขาบ่นั่นนะ
เข้ามาเลยปะอืม
อืมแล้วมาห้ามมานดิเขาไปหาเฮ็ดแต่ว่า
โพดโพดว่าเฮ็ด
เออไปเลย
มาเยอะ
มื้ออื่น
ได้
บ่ได้
ไปหา
เอ้ยบ่จัก
ยายลุนสิพาไปเบอะทางใดแล้วมื้ออื่นนี่พี่น้องเอ้ย
ได้พ่อแก คือบ่ย่างแต่มื้อแรงเลยวะ
ไปเยืองบ่
หัวบง
ไปบ่
ป้าดให้แก
หัวบงเห็นบ่ไปชุดก่อนนี่นะ
แนมเห็นเล็บปะรุน
ขายาวยาวชุดก่อนนี่นะ
จะพาไปสิไป
เห็นเล็บปะรุน เบิ่งในเล็บแล้วนะ
คันพ่ออีเมยบ่
แค่เราไปหาเฮ็ดฉันเราจะไปมันแบบ
ปลาเล็บปลุ
คันพ่ออีเมยบ่ไป
เฮาได้
น
ไผสิไปยาก
เก็บแล้วมันตื่นเต้นมันม่วนเนาะ
ไอ้ร้อยจะเบิ่งเล็บปลุนยังงามกว่าเล็บเจ้าอีก
อืม
งามจนมันหักเบิดแล้วมันนี่มันหลอด
เขียวเปิ้นเวิน
แก้มของเจ้านั้นแดงเปิ้นวัน
อ้ายคนนี้อยากบายเหลือ
นี่อยากไปเหลือเกิน
ตาไอ้จอยออก
เกิน
ผู้จบผู้งามบ่ต้องแต่งเสริม
จ้างปางผ่าแจงจ้างปาง
จังปาง
เพลงเพิ่นแต่ยังน้อยวะ
ดีค่ะ
เป็นหยังจ้ะ
น้องอะไรทำ
สาวลอย ลูกกะบัดไดแล้วลูกเงยขึ้นขึ้นมาวะ
จางปางผ่าแจ้งจางปาง
กลางมือออกกับจ้างป้างบาน
ถึงสิแจ้งก็สร้างอย่าฝ่าวนี้เมื่อนอน เจ้าคือจื่อทำ
จือและอีแม่บ่
เฮ็ดหยังหอบบ่ล่างบัดสิโชดเลย
เอาสิสดอย่าลิ้นน่ะ
บ่ทันแกงซับ
โอ้ยอีมะลินี่เห็นได้ก็ออกจ้อยสิได้ผูกคอแล้ว
แกงแกงเพราะว่าผูกผูก
กูก็ตาย
อืมจะอ่อนเด้พี่น้องจ้า
บ่แกะมันบ่
ไอ้
อยู่ไทยคือ
แซ่บ
บ่วงน้องเฮียบัดนี้
สิแพงคักเนาะ
บ่วงน้องเฮีย
มาล่างเฮ็ดยั่วๆพี่น้องจ้ามาเด้อมาเด้อเฮ็ดกระถือพร้อมโลละร้อยพี่น้อง
คนหาบ่วงตาย คนแต่งบ่วงตาย
โลละร้อยกับสี่สิบแปดพันกีบ
คนแต่งบ่วงต้องทำ
เงินมันขึ้นเงินบาท
ที่สะพานหกสิบ
สี่สิบแปดพันผู้เด้อ
สะพาน พัน
ห้าพัน
สี่หมื่นกีบบ่
จันแตก
สี่หมื่นพอไปตาตกใจบ่
สี่หมื่น
บอกผ้ายังบ่ได้ปลูกเลยลุงมันจะเห็นยังมันวันประหัสแม่นบ่
พันจานแตก เฮ้ยบวงตกน้ำตาย
มาจาก ลืมเลย
คุณบวงตก
มันวันประหัส
คุณแจ้งบวงตกน้ำตาย
เงินแล้วปัญหา
พี่น้องจ้ามาวันนี้สลาก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะ
ตกแล้วนะหา เฮ้ย
ถ้าเบิ่งตอนแกง
โปรดติดตามตอนต่อไปพี่น้องจ้าว่ามื้ออื่นยายรุ่นสิพาอั่นไปหาทางใดเนาะ
โอ้ยันบ่ได้อยู่เด้อยามก่อนขี้เก่านี่
ตัดสะอ่อน ไปแล้วจ้ะพี่น้องสบายด
สบายดีพี่น้
ี
สบายดี
องสบายด
มาดักซุ่มยายรุ่น
ี
เอานึกว่าบ่วง
ดอกใหญ่ๆ
มันพ้น